กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องบ่สุขุสุขคนเจ้า พอกับเจสี่ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย อ้าย วันนี้ก็วันที่เศร้าสามแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็เอากันปิลุปิลุป ก็สิได้นอนกับตีสาม เก่าพี่น้องเอ้ยลุกมาหนึ่งเข่า ลุกมาหนึ่งข่าวเอาเพื่อให้งัวให้ควายคือเก่าจ้า แต่ที่บอกคือเก่าก็คือง่วงๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้ว งาน บ้านนางอัมรา แต่ก็ต้องฟังเบิ่งอาการยายนี่ก่อนนะพี่น้องเอ้ย ที่ไปบ่ได้ค่ะ งานข้าเจ้านะถึงบ่มีนางครับมันก็แล้วอยู่ค่ะแต่ทางนี้นะสิคะ ฟังเบิ่งอาการเพิ่นนี่มื้อนี้คันบ่ไปจังใดจังใดก็ คือสิไปหาหมอนำบ้านนี่ละก่อน แต่ว่าคันไข้ขึ้นก่อนก็ ให้รอยา เพราะว่าขาดยา บางคนก็สิเว้ามา ก็หลายปากหลายเว้าแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินหาง่ายเพิ่นตายหายากว่าคันบ่เห็นผู้หนึงไปแล้วก็แม่นอืมค่ะ ผู้อ่างทางใจ ผู้ที่เว้าก็คือสิบ่ได้เคยเข้ามาเบิ่งช่องนางสีดอกค่ะว่านางสีเป็นอะไรอยู่คู่มื้อนี่ นางอดหลับอดนอนส่ำใด จะได้ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ของ เจ ซี ทุกๆคนนะคะที่เมื่อคืนกา คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ อืมแค่นี้ก็ตามที่เห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่านางฮับป่วยมื้อนี้มื้อวานดอก เฉพาะสิบปีแหละอันที่นางเป็นแบบนี้นะ คันบ่รักษาก็คือสิตายไปแต่โดนเลยล่ะ เพราะว่าปีที่เป็นแห้งที่สุดก็คือ ไปรักษาอยู่อุบล รักษาอุบลกินยาอุบลอยู่เป็นเป็นปีๆพุ่นนะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ยาที่เอานี่ก็ คือยามาจากอุบลนั่นล่ะ แต่ว่าเอาในสั่งเอาในเขมราฐ มันต้องได้กินประจำอ่ะ พอขาดยาแล้วก็ งอยแต่ว่าเพิ่นมาหยุดกินนี่ก็โอ้เป็นปีอยู่นะ เป็นปีปีกว่า ที่เพิ่นมาหยุดกินน่ะนี่เพิ่นเฮาก็มาเริ่มกินใหม่อีกเพราะว่ามันไปหาหมอล่าสุดแล้วว่ามัน อาการเก่ามันจะกำเริบก็คือที่เห็นนี่แหละ ไปหาหมอแล้วก็เมื่อยไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนางผู้นางผู้ปิ่นเองนางก็เมื่อยคือกันนางก็ท้อบางเทื่อก็ได้ หาเงินคือไปหาขายของก็คือยังที่เห็นนั่นล่ะ โอมไว้ค่ะพอแต่บัด แปลงแงงลงเลยกะ พอได้พ่อค่ายา แต่ที่ก็บอกกับหลานว่าให้เอา ให้กินให้มันกลุ่มหลายเดือนจังไปเอาเธอนึงมันเพราะว่ามันยากหยังยาก ยากไปเอายากกันให้เพิ่นฝากมาให้ แต่ว่านี่สิให้เอื้อยในนี่นะไปเอาแล้วให้เพิ่นฝากมาให้ ค่ะมันไปง่ายคือแต่ก่อนยังว่าขามบุงช่วยไป นี่ไปต้องในโรงทาประชุมพวกเฮาน่ะยากหยังยากรถยากล่างยากการเดินทางไปมานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าไม่ว่าเป็นแล้วก็เออ หามกันขึ้นรถแล้วก็ไปรถนะมันก็ง่ายอยู่ อันนี้ทุกสิ่งอย่างเฮานั่น คันว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมากอะ รถล่างเฮาก็บ่มี สิไปอาศัยหมู่ก็ยากหมู่ ตะวันกำลังจะขึ้นค่ะตอนนี้หกโมง มานั่งคุยอยู่กับ ยามโจจง ว่าก็ยังบ่ได้ปล่อยตั้งแต่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ปล่อยไปก็ข้านไปหาช่วงนี้แห้งกับ อากาศกะโอ้ยเออมีมือนี่ล่ะคือสีลมๆนี่ ว่านี่ตื่นมาแล้วก็ฮ้อนโลดโอ้ยตั้งบ่เป็นตะอยู่อะไรเมื่อวานนี่แท้ก็จะผะอืดผะอมใส่กระปุกบ่สำบายอีกแห้งก็ตื้มใส่กัน ก็จะว่าฟังเบิ่งอาการยายนี้มื้อนี้คันเพิ่นไข้แน่แล้วก็สิให้น้องให้เอื้อยแล้วลงมาอยู่นำ เมื่อคืนนี่ก็ ประมาณเที่ยงคืนบ่ไหวแล้วก็โทรหาเอื้อยเอื้อยผู้อยู่ในบ้านนี่แหละเอื้อยลูกป้าแล้วพี่น้องก็มานอนนำเมื่อคืนนี่ก็ นั่งเฝ้ากันสองไอ้น้องแล้วก็สามทั้งพญาคัน เพิ่นตุ้มเอื้อยอยู่บ้านใหม่ก็ ว่าไข้แน่เห็นเนาะตอนค่ำนะว่าไข้แน่เมื่อวานนี่เขาเจ้าไก่ข้าคืน ย่างกับบ้านไก่ก็เลยบ่ได้โทรตามซะยากไปยากมาจากลูกจากหลาน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยน้องสาวหลาวมานอนนำ อ้ายก็คือว่าน้องพ่อน้องวินาศก็ยากทั้งแม่เฒ่ากับ มีผู้อยู่ผู้เบิ่ง น้องชายอีกแม่เฒ่ากับป่วยอันนั้นก็โอ้ยทางใดก็พอทางใด มื้อนี้ก็ซุมเจเจเพิ่นก็ คือสิขึ้นไปรับ เอฟ ซี นั่นแหละอยู่สวรรค์ ก็ถามเพิ่นตลอดอยู่ ก็บอกเพิ่นว่า ยังบ่ทันได้ไปเด้อให้ฟังเบิ่งเอื้อยซะก่อนว่า จังได๋กะหมู่เฮาน่ะมันเข้าใจกันดีอยู่แต่ว่าผู้ที่บ่เข้าใจกับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปแต่ว่าบ่เคยเข้ามาเบิ่งคือสิบ่เคยเข้ามาเบิ่งคลิปนางสีดอกนะคะ คันยามบ่เห็นไปแล้วก็อาว่า โน่นนี่นั่นตามมานะคะ แต่จะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้าใจแล้วกันเนาะพี่น้องเอ้ย นั่งคุยกันอีกนะจมอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็จมคือเก่าแล้วค่ะ ว่าเรื่องความป่วยยายนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยมันสิพอสิบปีนั่นแหละ ความเครียดมันสะสม เพราะว่านาง โรคซึมเศร้านางก็เป็นมาแล้วอืม เป็นหมดลูก นั่นสิลำไส้ นักๆคือลำไส้ หาหกปีก่อนนี่คือ มันติดเชื้อมันจะเป็นมะเร็งนั่นแหละ แต่ก็ไปรักษาอยู่อุบลทัน ก็ได้กินยาเขาแล้วก็พออยู่มาได้ถ้าคู่มือนี่แต่ว่าให้หายมันก็บ่หายดอก พอแต่ทุเลา ยานี่คือกินแต่ฟังพุ่นหมดนะคันกินยาฟังนี่นะบ่ถือเลยพี่น้องเอ้ยใส่ก็บ่อยากลงเมื่อคืนนี่นางมีแต่อ้วกอ้วกตั้งแต่ ห้าหกโมงแลงเนี่ยจนฮอดตีสองอ้วกบ่ได้มีหยังดอกอ้วกอยู่หั่นล่ะ อ้วกแดดอ้วกลมอ้วก ง่ายก็เฮ็ดให้เมื่อยบาดนี้ ถ้านางได้ขึ้นถ้าได้แล้วก็โอ้ย ไทบ้านไทเมืองเป็นก็เป็นแบบนี้อยู่บ่ ตะอุกกันยังวะ แทบไม่ได้รับได้นอนกันยังวะ แต่ตอนนี้นะรับอืมให้นางรับให้นางนั่นนะ เมื่อย เห็นแล้วก็ซอยยังบ่ได้ก็ได้แต่นั่งเบิ่งกันแล้วก็หายใจกันอยู่ซื่อๆเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ นวดก็จักสินวดสิบีบหม่องใดมันก็บ่มีเหือมีแฮง คันว่ายามมันขึ้นแล้ว เดี๋ยวเบิ่งกันอยู่ตามสภาพเลยพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็มาจมเหมือนเดิมนะคะ สวยๆพุ่นละมื้อนี้ก็คันไปก็ตอนเช้าก็จักเพิ่น เฮ็ดหยังแหน่แต่เก่าก็คือบ่ม่มปูม่มปลานะ งานบุญก็จักนางจังใดดอกนางอัมราเด็กก็ได้อย่างน้อยก็ต้องเล่าต้องแผ่บุญแต่ว่า อันนี้เอาหมู่ก็แม่นอยู่ดอกหมู่ก็เอาแต่แบบ ฮู้จักแล้วไปบ่ฮู้ไหล สิว่าอุตส่าห์ คันคือเฮาเนาะ ไปเอ่อเฮ็ดบุญข้างในนี่ก็ต้องแพ้แล้วว่ะ อันนี้หรือว่า อ๋อมึงสนิทเหรอเอาฮู้จักมึงฮู้จักอยู่แล้ว <laughs> ต้องไปกันบ่ ฮ่า เอฟ ซี ก็จัก สิมาจักคนนะคะ จะถ้าไปเบิ่งไปลุ้นนำกันกับนาง หมอลำกันนั่นนี่แหละโอ้ยก็สิบ่ได้ม่วนได้ซื้อน้ำหมู่แหละ ต้องระแวงต้องหูระแวงอยู่ซั่นแหละ โอ้ยเข่าขึ้นแล้วมันจะเออ หนึ่งข่าวจะเช้าหลานไปโรงเรียน เมื่อคืนนี่ก็น้องสาวแล้วก็หลานน้องเก่าน้องแม็กออกมานอน อ้วกอ้วกอ้วกแท้อ้วกว่าอ้วกจนบ่ได้รับได้นอน อ้วกบ่มีอีหยัง มีแต่ลม โอ้นี่น้อยโอเคแล้วพี่น้องไอ้สวยๆพุ่นละ สวยๆนะคะสวยๆพุ่นละจังสิได้ไปบ้านอัมราคันฟังเบิ่งอาการยายนี่ใครแน่ ไปซอยเวียกซอยงานเพิ่น โอ้ยแม่นยา เดี๋ยวไปเซตงานอัมราผัดงานบุญบ้านเจ้าของอีกอ่า จากจากทางใดทางยา แม่นมันปรับกันพร้อมกันเอาลีร้อน ติดตามตอนสวยๆก็แล้วกันขอบบุญขอบคุณเด้อไอเอื้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้าใจนางนะคะ ทางใดกับพ่อทางใดเนาะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปกับเพิ่นก็อาจสิฮู้แล้วก็เข้าใจ ผู้ที่บ่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปก็มีแต่คอยแต่จากเว้าเนาะบ่ได้เคยเข้าใจอิหยังเนาะพี่น้องเนาะทางใดก็ สร้างเพิ่นซะเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องติดตามคลิปหน้าสวยๆก็แล้วกันพี่น้องจ้า